สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกิ๊กนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขในหัวข้อเรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ก่อนอื่นเรามายิ้มกันก่อนสิ ยิ้ม เราเห็นฟันของเราไหมคะ ยิ้มกว้างๆเห็นฟันของตัวเองไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟันสวยหรือเปล่า หลายคนบอกฟันหนูสวยมากเลยค่ะ แต่พออ้าปากดูแค่นั้นแหละ มีแมลงดำๆเกาะเต็มไปหมด มันคืออะไรคะ ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าฟันผุค่ะ ฟันมีหน้าที่เคี้ยวอาหาร เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนลงไป ฟันถ้าไม่แปรงฟันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่ค่ะ มีแมลงเข้าไปกินฟัน มีจุดเล็กๆสีดำๆกินฟันกินฟันไปเรื่อยๆ ถึงเราจะแปรงฟันแล้ว ถ้าแปรงไม่สะอาด แมลงตัวนั้นก็ยังอยู่ในฟันของเราอยู่ดี เราจะแปรงฟันยังไงดีนะ เดี๋ยวฟังเพลงของครู เลยค่ะ เพลงแปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะ เรามาฟังเพลงแปรงฟันที่ถูกวิธีกันเลย ถ้าใครร้องได้ให้ร้องตามเลยนะคะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง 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 ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
มาดูซิวันนี้คุณครูกิ๊กมีอะไรมาให้ดูเยอะแยะเลย เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เด็กๆลองทายดูซิครูกิ๊กเอามาทำอะไรคะวันนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก วันนี้คุณครูกิ๊กจะมาสอนเด็กๆแปรงฟันให้สะอาดนะคะวันนี้ดูนี่คืออะไรนะ มันคืออะไรนะ แปรงสีฟันเอาพูดตามครูกิ๊กแปรงสีฟัน แปรงสีฟันมีไว้ทำอะไรคะ แปรงฟันใช่ไหมคะเก่งมากเก็บไว้ก่อน แล้วดูสิ่งของอันต่อไป มันคือ แก้วน้ำแก้วน้ำพูดตามคุณครูกิ๊กค่ะแก้วน้ำแก้วน้ำมีไว้ตักน้ำน้ำดื่มก็ได้หรือน้ำบ้วนปากก็ได้ ครูกิ๊กอยากให้เด็กแยกแก้วน้ำแปรงฟันด้วยนะคะเพราะว่าแก้วน้ำแปรงฟันอยู่ที่ห้องน้ำแก้วน้ำดื่มไว้ใช้ดื่ม น้ำจะเอาแก้วน้ำแปรงฟันที่เปื้อนยาสีฟันไปดื่มน้ำได้ไหมคะดื่มได้แต่มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ มาดูสิ่งของอันต่อไป มันคือ ยาสีฟัน ยาสีฟันแบบไหนก็ได้แต่ขอให้มีฟลูออไรด์ฟลูออไรด์ไว้ทำอะไรคะ ป้องกันฟันผุค่ะ แล้วมาดูอันสุดท้ายเอามาทำไมคะเนี่ยผ้าเช็ดหน้าครูกิ๊กไม่เห็นให้ใช้เลยครูกิ๊กเคยบอกให้ใช้แล้วหลังจากล้างหน้า หลังแปรงฟันเอาวันนี้ครูกิ๊กจะมาสาธิตวิธีการแปรงฟันให้เด็กดูนะคะอันดับที่หนึ่งแล้วก็ครูกิ๊กวางก่อน อันดับที่หนึ่งคือเอาแปรงสีฟันออกมาแล้วครูกิ๊กก็จะบีบ ยาสีฟันก่อนบีบยาสีฟันเข้าไป ปิด ทำไงต่อคะ เอายาสีฟันเก็บไว้ก่อน แล้วเอาแก้วน้ำไปตักน้ำมา บ้วนปาก บ้วนปากก่อนนะ ให้ปากชุ่มๆก่อน แล้วก็เอาแปรงสีฟันจุ่มน้ำแล้วแปรงฟันให้แปรงยังไงคะแปรงขึ้นแปรงลงแปรงขึ้นแปรงลงแปรงขึ้นแปรงลง แปรงเสร็จแล้วก็ล้างแปรงฟันให้สะอาดเลยแล้วก็ บ้วนปากรอบนึง แล้วก็บ้วนออกไป เด็กทำได้ไหมคะทำได้บ้วนปากก็เสร็จแล้วทำไงต่อคะเอาน้ำมาล้างหน้าล้างหน้าก่อน ล้างหน้าเปียกมากเลยใส่ผ้าเช็ดหน้าเช็ดแบบนี้เด็กก็เก็บของตัวเองมาไว้ ที่ ในห้อง หรืออยู่ที่บ้านก็เก็บไว้ในที่บ้านนะคะ ให้อยู่ที่โรงเรียนก็มาเก็บที่โรงเรียน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เด็กๆเตรียมสีดินสอยางลบมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วเอาใบงานใบนี้ขึ้นมาเลย คำชี้แจงให้เด็กๆวงกลมสิ่งของที่ใช้ในการแปรงฟัน เมื่อกี้คุณครูกิ๊กก็บอกแล้วว่าใช้อะไรบ้างในการแปรงฟัน อันเด็กเก็บไว้ในใจก่อนเอาดินสอขึ้นมาค่ะ ไหนดูรูปแรกสิ รูปอะไรคะ แก้วน้ำใช่ไหมคะ แก้วน้ำต้องใช้ในการแปรงฟันไหมคะ ต้องใช้ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ดูรูปต่อไป รูปหวีต้องใช้ไหมคะหวี เอาหวีมาแปรงฟันดีไหมคะ ไม่ได้ ไม่ต้องวงนะคะดูรูปถัดไปรูปยาสีฟัน ยาสีฟันต้องใช้แปรงฟันไหมคะ ต้องใช้ถูกต้องค่ะ วงกลมเลยค่ะ วงกลมยาสีฟันเลยค่ะ ดูรูปถัดไป รูปผ้าเช็ดหน้าต้องใช้ไหมคะ ต้องใช้นะคะ เพราะว่าแปรงฟันเสร็จ มีคราบสีขาวๆคราบ ยาสีฟันเกาะที่ปากเราก็ต้องล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จหน้าเปียกต้องทำยังไงคะ ต้องใช้ผ้าเช็ดหน้ามาเช็ด ต้องใช้ไหมคะผ้าเช็ดหน้า ต้องใช้วงกลมเลยค่ะ ดูรูปถัดไป ดูรูปเป็นรูปกระป๋องน้ำอัดลมต้องใช้แปรงฟันไหมคะ เอาบ้านไหน มีใครใช้น้ำอัดลมแปรงฟันบ้าง ไม่มีนะคะ เราต้องใช้แก้วใช่ไหมคะ กระป๋องต้องใช้ไหมคะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องทำอะไร ดูรูปถัดไป ตะหลิวทัพพีต้องใช้แปรงฟันไหมคะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องทำอะไร ดูรูปถัดไป แปรงสีฟัน ต้องใช้แปรงฟันไหมคะ ต้องใช้ที่สุดเลยแปรงสีฟัน เอาไว้แปรงฟัน ใช่ค่ะ เอาวงกลมแปรงสีฟันเลยค่ะ ดูรูปถัดไปรูปเตารีด เตารีดต้องใช้ไหมคะ ไม่ต้องใช้นะคะ เตารีดไม่ใช้ รีดผ้า ใช้แปรงฟันไหม ไม่นะคะ ไม่ต้องทำอะไร มันมีเด็กรูป มีเด็กกำลังแปรงฟันอยู่ ให้เด็กระบายสี รูปเด็กแปรงฟันไปเลย ไม่ต้องวงกลมนะคะ จากนั้นให้เด็กใช้สีระบายสี สิ่งที่เด็กๆวงกลมไว้ มีรูปอะไรบ้างคะ แก้วน้ำ ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า แปรงสีฟัน ให้เด็กๆระบายรูป ระบายกี่รูปคะ 4 รูปใช่ไหมคะเยี่ยมมาก เด็กๆทำให้สวยๆนะคะ ระบายสีอย่าออกนอกกรอบค่ะ จะใช้สีอะไรตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กขอไปก่อนนะคะเราเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ